ถ้าผมบอกว่าผมรักตนเองด้วยรักคนไทยรักประเทศไทยหรือรักทั้งโลกเนี่ยพวกเราจะเชื่อไหมครับอ่ะ มาลองดูว่าผมเนี่ยรักจริงๆไหมนะครับผมชวนพวกเราครับให้มาเพ่งไปที่สองจุดก็คือ คนเราเนี่ยฝึกได้สิ่งต่างๆสร้างขึ้นมาได้เรามาฝึกสิ่งดีๆให้มันติดตัวเราดีไหมครับยกตัวอย่างครับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับเธอชอบการร้องการเต้น เธอฝึกจนร้องเต้นได้คล่องโอ้โหเธอได้อะไรจากการฝึกนั้นครับลองนึกดูครับแต่ผมเห็นฉากหนึ่งซึ่งเธอกำลังทานอาหารอยู่แล้วมีเสียงดนตรีเกิดขึ้นมันเป็นช็อตเล็กๆใน YouTube นะครับแล้วก็เธอก็ออกท่าทางน่ารักครับเพราะว่าความน่ารักลักษณะท่าทางที่น่ารักของเธอเนี่ยมันติดตัวเธอไปแล้วนะครับมันเหมือนกับเราเป็นคู่รักกันเราจะเต้นรำดีๆร่วมกันโอ้โหเราจะแบบ มางงๆหรือเราจะฝึกการร่วมเต้นรำเนี่ยให้ดีจริงๆมันคือรางวัลชีวิตนะครับนี่คือการฝึกดีติดตัวนะครับแนวคิดง่ายๆครับต่อไปครับเราสร้างได้ลองนึกถึงครับคนอพยพหนึ่งกลุ่มครับโอ้มาตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินสร้างกิจการที่มั่นคงโอ้โหแบบแตกต่างอย่างมากนะครับจากคนอพยพหรือแม้แต่กับคนในพื้นที่นั้นๆจากนั้นครับ รุ่นลูกยังรวมกลุ่มกันอยู่นะครับกลายเป็นทีมเจ้าสัวสร้างโครงข่ายการค้าโครงข่ายการลงทุน รวมถึงความสัมพันธ์เนี่ยแทรกไปทั่วเท่านั้นยังไม่พอครับยังข้ามไปลงทุนในกิจการในสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันสำคัญเนี่ย ไปทั่วโลกมันคือการสร้างสิ่งดีๆเนี่ยให้มันเป็นดีขาขึ้น มันคือการสร้างสิ่งดีๆให้มันมั่นคงเป็นปึกแผ่น พี่ๆน้องครับ ไม่ต้องมาช่วยผมนะแต่ลองมองไปรอบตัวเรา ใครสักคนที่จะมาร่วมฝึก ดีติดตัวร่วมสร้างดีขาขึ้นให้มั่นคงเป็นปึกแผ่นเนี่ย กับตัวเราครับพี่ครับวิธีการที่จะทำให้เราเจอคนเหล่านั้นมากขึ้น ก็คือการที่แนะนำ วิดีโอนี้บอกต่อวิดีโอนี้แบบเอาให้ดูเลยเพราะว่าผมไม่ได้มีแค่คำพูดเท่านี้นะครับแล้วเนื้อหาในวิดีโอนี้นะครับ เป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องมาจากวิดีโอก่อนหน้า รวมถึงจะต่อเนื่อง อาจจะมีบางอย่างที่ซ้ำซ้อน กับวิดีโอในขั้นที่เจ็ดซึ่งจะเป็นขั้นแบบ ท้ายๆของชุดนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าหลังจากวันที่สามนี้เนี่ย ผมจะค้นพบอะไรดีๆที่มันแบบ ชัดเจน จับจุดได้ดีเนี่ย มามอบให้กับญาติอีกนะครับอ่ะผมก็จะขอเข้าสู่เนื้อหาของขั้นที่หกเลยนะครับการที่เราจะไปฝึกดีติดตัวแล้วก็ สร้างดีขาขึ้นร่วมกันเนี่ย กับในหมู่คณะของเราเลยนะครับผมอยากให้ญาติเนี่ยนะครับ อย่างยุคใหม่เนี่ยเป็นยุคที่ โอ้โหพี่ๆที่มีกิจการเนี่ยบางท่านท่านจะนำเครื่องมือเข้ามาลดการจ้างงานผมก็ หาหนึ่งทางออกให้กับญาติก็คือเรามาช่วยกันครับเรามาร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์ความพร้อมในการดำเนินชีวิตของพวกเราเนี่ย ร่วมกันเท่านั้นยังไม่พอครับหลังจากที่เรามีความพร้อมดีแล้วเราก็มีจิตเมตตา มีความรักมีความกรุณา ที่จะช่วยญาติเท่าที่เราจะช่วยได้ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มันคือพลังที่เกิดขึ้นจากการร่วมลองครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นหลายๆอย่าง แต่สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นชัดเจนก็คือสติปัญญาของเราที่เรารู้ชัดเจนว่านี่แหละที่จะไม่ทำ แล้วก็นี่แหละที่จะเต็มที่สุดความสามารถที่จะตั้งหน้าตั้งตาลงมือทำอย่างเต็มที่สำหรับเนื้อหาต่อไปนะครับผมจะขออนุญาตอ่าน ที่เป็นคล้ายๆหัวข้อทฤษฎีให้ญาติได้ลองหยิบ มาเติม มาร่วมลองนะครับสำหรับญาติที่ไปฟังซ้ำไปบอกต่อวิดีโอแล้วเนี่ยแล้วเริ่มเจอใครสักหนึ่งคน ผมอยากให้พวกเราเจอจริงๆครับผมเองก็ คาดหวังว่าชีวิตนี้เนี่ยผมจะได้เจอใครอีกสักหนึ่งคนที่ร่วมลองไปด้วยกันมันจะเกิดพลังครับคือผมเองเนี่ยรู้ว่าตัวเองมีจุดอ่อนแต่การที่ไปรวมกับสองคนเนี่ย เราจะชดเชยจุดอ่อนจุดด้อยแก่กัน เราจะส่งเสริมเชียร์สนับสนุนจุดเด่นระหว่างกันโอ้โหถ้าแบบ สามสี่ คนเนี่ย อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นไปได้ยากมันก็จะเป็นไปได้ง่ายยิ่งยิ่งขึ้นนะครับก็อยากให้ใช้แนวคิดนี้พลังนี้ ไปในแนวทางที่จะสร้างสรรค์อย่าให้เกิดภาพที่ในสังคมไทยเนี่ย ต้องไปเพ่งเล็งว่าฝ่ายนั้นดีฝ่ายนั้นไม่ดีฝ่ายนั้นจะต้อง ถูกลดถูกจำกัดถูกกำจัดอะไรพวกนี้ ก็ไม่อยากให้มองไปทางด้านนั้นนะครับก็ฝากไว้นะครับใครอยากจะมองว่าผมโลกสวยก็ ถ้าเกิดว่ามันทำให้มันสวยงามได้อะ ทำให้ คนเนี่ย ลดการทำร้ายกันได้เนี่ย แล้วมันเกิดขึ้นได้จริงแล้วทำไมจะไม่ทำล่ะครับอ่ะเข้าสู่เนื้อหานะครับที่เป็นทฤษฎีผมจะขออ่านให้ฟังนะครับ ตัวที่หนึ่งครับ ตัวเราผ่านก็คือการที่ผมเองทุกวันนี้นะครับผมไม่ได้มีปัญหากับที่ทำงานไม่ได้มีปัญหากับคนในครอบครัวผมยืดหยุ่นครับสบายๆครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับผมก็จะซื่อตรงจริงใจไม่ร้ายไม่เสียนะครับ พยายามถามเจตนาที่แท้จริงของตนเองจนกระทั่งเป็น แบบ มีน้ำใสใจจริงนะครับคือไม่ได้ว่าพูดตรงซะทุกเรื่องกับทุกคนนะครับบางครั้งมันก็ต้องเลือกพูดนะครับแต่เจาะไปที่การที่เรามีใจดีดียิ่งขึ้นมีความบริสุทธิ์ใจ คิดดีพูดดีทำดีบนพื้นฐานของความเชื่อที่ดียิ่งขึ้นเราพัฒนาได้นะครับจนเราทำบ่อยๆเนี่ยมันติดตัวมันกลายเป็นปมดีเป็นนิสัยดี เกิดขึ้นกับตัวเรานี่คือในส่วนของตัวเราผ่านซึ่งความฝันของผมนะครับผมก็อยากจะซื้อที่ดินล้อมรั้วแล้วก็ร่วมกับบางคนในข้อสองครับก็คือพวกเราผ่านก็คือการที่เราได้ร่วมคุยร่วมคิดร่วมทำนะครับเราพูดกันนะครับ บนพื้นฐานของความเชื่อดีๆของการร่วมเชื่อดีๆที่เราจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นจากนั้นครับการที่เราคุยกันบ่อยๆร่วมทำอะไรด้วยกันแบบดีๆบ่อยๆเนี่ย มันจะเกิดภาพของการ ถูกคอเข้าขายิ่งขึ้นมันเป็นอาการด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยมันจะเกิดสภาพที่เราจะไม่อยากไปกินไปเที่ยวไปเล่นไปทำงานกับกลุ่มอื่นเราอยากอยู่กับกลุ่มนี้มันจะเป็นลักษณะของการทุ่มกันมาทั้งตัวเทกันมาทั้งใจ การที่เราไม่ต้องทายใจเราจริงใจซึ้งใจต่อกันเรา ชิงบอกข้อเสียไปก่อนเลย โอ้โห มันจะเกิดภาพที่เราเนี่ย เป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักที่จริงใจซึ้งใจต่อกันยิ่งยิ่งขึ้นนี่คือภาพของพวกเราผ่าน มันก็จะเหมือนกับที่ผมเรียนไปแล้วนะครับว่าเราร่วมเข้าถึงคุณค่า สิ่งดีๆจะ เข้ามาในชีวิตของเราก็เข้าสู่ขั้นตอนที่สามครับเป็นตัวที่สามก็คือร่วมเจริญก็คือทำให้ผลดีเนี่ยเพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นซึ่งก็จะอธิบายเป็นทฤษฎีนะครับซึ่งผมเชื่อมั่นครับว่าการที่เราดูขั้นนี้เราไปดู ขั้นที่เจ็ดเนี่ยมันจะมาเสริมกันนะครับก็จะอ่านเลยนะครับก็คือร่วมฉลาดอยากทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นคืออยากทำแล้วยังสนุกยังรู้สึกดีกับการทำการที่เราเชียร์กัน ให้ญาติของเราได้พัฒนาฝีมือ เชียร์ให้พัฒนาเครื่องมือระบบบรรยากาศแบบอย่างภูมิปัญญาจากนั้นนะครับเรานำแบบอย่างและภูมิปัญญาที่เป็นต้นแบบเนี่ย มาทำเป็นตำราเป็นสื่อ สร้างเป็นศูนย์ฝึกหัดสร้างเป็นทีมครูพร้อมปัจจัยเสริม เพื่อไปช่วยญาติให้ถึงฝั่งดีช่วยญาติเสร็จแล้วเนี่ย เราส่งเสริมญาติไปถึงจุดที่จะสามารถสร้างสื่อตำราสร้างศูนย์สร้างเครื่องมือ พร้อมทีมครูเนี่ยไปช่วยญาติกลุ่มอื่นได้อีกโอ้โหมันจะเป็นบุญอะไรที่แบบ ยิ่งใหญ่มหาศาลอะไรขนาดนั้นลองนึกภาพนะครับลองไปฟังซ้ำจดแล้วมานั่งนึกนั่งคิดดูดีๆหรือจะฟังวิดีโอนี้บ่อยๆก็ได้ นะครับก็สบายๆนะครับจากนั้นครับ นึกถึงชุมชนโครงข่ายพลังดีที่เกิดขึ้น เต็มไปหมดในโลกใบนี้นะครับมันเหมือนกับเราจะไปเที่ยวไหนนี่เราจะไม่กังวลเพราะเราแค่เดินเข้าไปในชุมชนโครงข่ายพลังดีที่ที่เราเชื่อมโยงกันไว้ไปทั่วโลกเนี่ยบางที <laughs> ชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ต้องบินไปเที่ยวอ่ะแค่เดินข้ามไปเที่ยวเดินข้ามไปเที่ยวโอ้โห มันดีแค่ไหนครับแล้วเครื่องมือที่จะ นำมาเสริมได้อีกนะครับอ่ะผมสารภาพง่ายๆว่าเครื่องมือเหล่านี้นะครับ บอกไว้ในวิดีโออื่นนอกจากวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะมีการตั้งตนตั้งจิตเจริญจิตอธิษฐานจิต ตั้งสถานีติดตั้งติดเครื่องเดินเครื่องยกระดับ ห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 สาม แปดนะครับเจ็ดลำดับการบรรลุธรรม สี่ขั้นของการเจริญธรรม ห้าปมของวิดีโอที่ผ่านมานะครับการที่เราฉลาดที่จะ สร้างจุดพลังดีให้เราย้อนกลับมาแน่นอนเราจะเสียศูนย์เราจะโกรธคนอื่นเรามีจุดพลังดีที่จะย้อนกลับมาดูที่ตัวเราการที่เราไปตื่นตัวไป spark กับสิ่งดีๆ การที่เราฉลาดจำล็อกต่อยอด ภูมิปัญญาและอารมณ์ความรู้สึกดีๆอ่าเราจำไว้แล้วเรามาเริ่มจากตรงนั้น แล้วเราพัฒนาทั้งภูมิปัญญาและความรู้สึกดีๆเนี่ยให้ดียิ่งขึ้น การที่ยกระดับอารมณ์ความรู้สึกที่ดีในตอนนี้การที่เราไปยกระดับจิตใจของตัวเราเองเราเห็น สาวสวยแทนที่เราจะผิดผิดศีลข้อสามเรายกใจเราให้สูงกว่ากำลังมัวเมากับความอยากกับรสชาติของของอาหารเรายกระดับจิตจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยขึ้นมานะครับการที่เราฉลาดทำให้พลังดีเนี่ยหมุนวนไปทั่วร่างให้ความรู้สึกอิ่มสุขเนี่ย แผ่ไปถึงปลายนิ้วนะครับปัญหาทั้งหมดครับก็คือการที่เราเนี่ยไม่ได้เริ่ม ไม่ได้ไปลองนะครับได้ต่อเนื่องพอนะครับ ทำใน สิ่งที่ตรงกันข้ามเราไม่ได้ เล็งให้ทะลุไปถึง ดีหรือยัง ดีกว่าคืออะไรยังดีได้อีกไหมดีที่สุดนะครับ เราทำดีอะแต่มันยังไม่สุดยังไม่ไปถึงจุดถึงขั้นของมันนะครับ อยากให้นึกถึงว่าการที่เราทำแบบนี้แล้วเราร่วมสร้างสรรค์นะครับสภาพสังคมสภาพอารมณ์ความรู้สึกร่วมกันของพวกเราเนี่ย ให้มั่นคงแล้วก็ดียิ่งขึ้นทั้งหมดครับก็อ่านให้ฟังเลยนะครับง่ายๆที่สุดนะครับวันนี้ถ้าพวกเราจะไปทำก็คือการคิดให้ดีแล้วไปทำให้ดีทันทีโดยไม่คิดมากครับคิดให้ดีแล้วไปทำให้ดีทันทีโดยไม่คิดมากเนี่ยเดี๋ยวโชคลาภวาสนาโอกาสเนี่ย มันจะโผล่เข้ามาในชีวิตของเราเอง จุดสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการที่เราซื่อตรงจริงใจกับตนเองเราไม่หลอกตนเองคือคนเราเนี่ยมันไม่ได้สมบูรณ์แบบครับ เรามีจุดเสียเราอาจจะมีอะไรนะ เงินอำนาจกินกามเกียรติ โลภโกรธหลงกิเลสตัณหาราคะอุปทานนะครับ ซึ่งทั้งหมดครับ ถ้าให้อภัยกันได้ ก็ให้อภัยนะครับ จุดที่อยากให้อภัยก็คือให้อภัยตนเองนะครับมันเหมือนกับคล้ายๆสารภาพบาปแต่มันไม่ต้องขนาดนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็คือสารภาพกับตัวเราเองทันทีได้เลยนะครับโอ้โหถ้าปรับปรุงตัวได้ก็ปรับแต่ถ้าเรายังรู้สึกว่าเรายังมีไม่ดีอยู่เรายอมรับมันก็ยอมรับมันไปตรงๆนะครับก็ ทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดภาพที่กลุ่มคนเนี่ย มาลองเอาคำตอบทั้งหมด มาทำการบ้านร่วมกันจริงๆแล้วร่วมไปต่อ ให้ดียิ่งขึ้นจริง คำตอบครับมันจะไม่ใช่คำตอบที่เกิดจากปากแต่คำตอบมันจะเกิดจากสภาพชีวิตของเราอะที่เรา เดินหน้าไปเรื่อยจริงๆมันจะดีขึ้นอย่างนี้มันจะไปข้างหน้าแล้วมันจะดีขึ้นทีละนิดทีละนิดมันอาจจะมีผิดพลาดล้มเหลวไปบ้างนะครับ แต่ชีวิตเนี่ยมันคือการที่เรามาช่วยกันเราร่วมก้าวไปด้วยกันครับ ถึงตรงนี้นะครับ เป็นไปได้ไหมครับที่เราจะบอกคนที่เรารัก เราจะบอกต่อให้กับญาติชาวไทยของเรา ให้ได้มาลองเครื่องมือประมาณนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ยกตัวอย่างการลองนะนะครับ อยากให้ญาติเนี่ย ไปลองยกตัวอย่างการลองด้วยตนเองก่อน ฝากด้วยนะครับ ฝากอนาคตของญาติชาวไทยทุกคนเนี่ย ไว้ในมือท่านที่ท่านจะสามารถกดส่งต่อ บอกต่อให้กับญาติได้นะครับ ก็ขอบคุณจริงครับ อันไหนที่พูดผิดไปก็ไม่ว่ากัน